อีกเพียง 2 วันสีสันความบันเทิงครื้นเครงในยามค่ำคืนที่หลายๆคนคุ้นเคยจะกลับมาอีกครั้ง หลังจากโควิด -19 เล่นงานประเทศไทยตั้งแต่ช่วงต้นปี 63 จนรัฐบาลต้องประกาศใช้มาตรการที่เด็ดขาดปิดกิจกรรมกิจการทางธุรกิจในยามราตรีไปกว่า 2 ปี เพื่อให้การควบคุมโรคได้ผลมากที่สุดจนผู้ประกอบการและผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆออกมาเรียกร้องอย่างต่อเนื่องเพราะมาตรการดังกล่าวนำมาซึ่งการสูญเสียรายได้สูญเสียโอกาสของคนนับล้านแต่ณปัจจุบันที่สถานการณ์ค่อยๆดีขึ้นกระทรวงสาธารณสุขเตรียมผลักดันให้โควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าจึงถือเป็นโอกาสดีที่ธุรกิจในยามค่ำคืนจะกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งหลังจากภาคการท่องเที่ยวได้รับการผ่อนปรนมาก่อนหน้านี้แล้วและเริ่มฟื้นคืนสภาพคล่องมาได้บ้างเล็กน้อยแต่การเปิดสถานบันเทิงผับบาร์ 1 มิถุนายนในครั้งนี้เป็นเพียงการนำร่องสำหรับสถานประกอบการที่อยู่ในพื้นที่สีเขียว 14 จังหวัดและพื้นที่สีฟ้า 17 จังหวัดเท่านั้นโดยต้องเปิดไม่เกินเวลา 24 นาฬิกาต้องตรวจ ATK ในกลุ่มผู้ให้บริการและประชาชนที่ใช้บริการก็ต้องฉีดวัคซีนครบตามกำหนดหากบริหารจัดการได้ดีจังหวัดอื่นๆก็มีโอกาสได้รับการผ่อนปรนในรอบต่อๆไป จะเห็นได้ว่ายังมีอีกถึง 46 จังหวัดที่ยังไม่สามารถเปิดได้ในครั้งนี้ผู้ประกอบการสถานบันเทิงต่างๆคงเอาใจช่วยให้ 31 จังหวัดนำร่องสามารถบริหารจัดการได้อย่างหมดจดเพื่อที่จังหวัดอื่นๆที่เหลือจะได้รับโอกาสบ้างในการประชุมสบคครั้งต่อไป ซึ่งมาตรการสำคัญที่ผู้ประกอบการจะต้องเข้มงวดต้องลงทะเบียนขออนุญาตก่อนเปิดดำเนินการต้องจัดให้มีผู้รับผิดชอบควบคุมกำกับการปฏิบัติตามมาตรการโควิด Free Setting และมาตรการทางกฎหมายโดยเคร่งครัดส่วนผู้ใช้บริการก็ต้องแสดงหลักฐานการได้รับวัคซีนครบถ้วนรวมถึงเข็มกระตุ้นดังนั้นจะเห็นได้ว่าการเปิดผับบาร์ในครั้งนี้ 3 ส่วนสำคัญก็คือผู้ประกอบการนักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องร่วมมือกันอย่างจริงจังปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเข้มงวดที่สุดเพื่อให้สามารถฟื้นคืนธุรกิจภาคกลางคืนสถานบันเทิงกลับมาได้อย่างสมบูรณ์ให้เหมือนกับช่วงก่อนปี 2563 สามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนที่กำลังเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสในยุคข้าวยากหมากแพงนั่นเอง